นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ แจกตะกรุด หลังจากเสร็จพิธีเททองนำฤกษ์นะครับ พระกริ่งพระไพรีพินาศนะครับ ที่วัดบวร เมื่อวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ ที่วัดบวรนิเวศนะครับ เขตพระนคร กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ครับ ตะกรุดที่แจกวันนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นตะกรุดเล็กๆนะครับ รู้สึกจะมีอยู่ในนี้ประมาณ 3-4 ดอกหรือเปล่านะครับ มีเนื้อทองเหลือง แล้วก็ทองแดง แล้วก็คล้ายๆเงินนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเก็บภาพบรรยากาศที่วัดบวรให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้จะมีพิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะครับ พระกริ่งไพรีพินาศนะครับ ของทีมงานสามสิงห์นะครับ อมูเลตนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้แจกนะครับ ริบแบนด์แล้วก็หมายเลขนะครับ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ หลังจากเสร็จพิธีก็จะแจกนะครับ แจกตะกรุดหลวงปู่มหาศิลานะครับ ให้กับทุกคนนะครับที่มีริบแบนด์แล้วก็หมายเลขนะครับ พิธีวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับ 2568 หมายกำหนดการก็มีดังนี้นะครับ 11 นาฬิกา 45 นาทีทุกฝ่ายพร้อมกันณพระอุโบสถนะครับ เวลา 12 นาฬิกาหรือเที่ยงนะครับ พิธีบวงสรวงเทพยดาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาฤกษ์นะครับ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ พระพรหมวชิรรังสีนะครับ เจ้าวาดวัดบวร ก็จะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ และก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีลนะครับ พระสงฆ์ให้ศีลจบแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนเวลา 13 นาฬิกา 19 นาทีนะครับ ประธานฝ่ายบรรพชิต ก็จะออกจากพระอุโบสถไปยังสถานที่เททองนะครับ นี่ก็คือหมายกำหนดการวันนี้นะครับ ย่อๆ หลังเสร็จพิธีก็ แจกตะกรุดนะครับ นี่บรรยากาศเพื่อนๆ บางคนก็มาแต่เช้าเลยนะครับ มาแต่เช้ามืด เพื่อมาเอาบัตรคิวแล้วก็ ริดแบนนะครับ แถวยาวไป เกือบถึงถนนข้าวสารเลยนะครับ คนมาเยอะมาก เก็บภาพบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู แถวนะครับที่จะมารับ แจกตะกรุดนะครับว่าถึงไหน โอ้ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ เกือบถึงถนนข้าวสารเลยนะครับ จากวัดบวร ยังไม่สุดนะครับโน่นยาวไปโน่นเลย โอ้ โน่นยาวถึงโน่นเลยเพื่อนๆเห็นไหม ยังไม่สุดนะเนี่ย วันนี้ใคร ได้มาบ้างนะครับเม้นมาบอกด้วยนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ 28 นะครับ มิถุนายน 2568 นะครับ แต่ผมจะมาลงคลิปก็น่าจะเป็นวันที่ 29 นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน วันนี้ก็ พิธีเททองหล่อนำฤกษ์นะครับ พระกริ่งไพรีพินาศนะครับ โน่นเห็นไหมยาวไปถึงโน่นเลย โอ้เกือบถึงถนนข้าวสารจริงๆนะเนี่ย มากันเยอะเลยนะครับ บางคนก็มาตั้งแต่โน่น ตี 4 ตี 5ครับ นี่สุดแล้ว เกือบถึงถนนข้าวสารจริงๆนะครับ สามสิงห์แจกตะกรุดไหว้ครูตามตารางเวลาและจุดแจกสติกเกอร์และก็ wristband ดังนี้นะครับกำหนดการ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีเริ่มติดสติกเกอร์และ wristband นะครับณประตูฝั่งถนนบวรนิเวศนะครับ เวลา 11 นาฬิกา 30 ก็เริ่มพิธีการหล่อนำฤกษ์ และก็เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับ ก็ให้มารับตะกรุดของแจกณประตูฝั่ง ถนนบวรนิเวศนะครับ ผู้มารับของก็ จะต้องมี wristband นะครับและก็สติกเกอร์ และมารับในเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะครับ และก็กรุณาต่อแถวตามที่ทีมงานจัดไว้ และไม่ยื้อแย่งกันนะครับ ถ้าพบเห็นทีมงานจะตัดสิทธิ์ทุกกรณีนะครับ นี่เพื่อนๆนี่มวลสาร ที่จะ นำมาเท ทองหล่อ นำฤกษ์นะครับ พระกริ่งไพรีพินาศวันนี้นะครับ ทีมงานก็ นำมาวางนะครับ เป็นยันเป็นมวลสารจาก เกจิ ชื่อดังนะครับ และก็โลหะมงคลต่างๆนะครับ วันนี้จะนำมาหล่อหลอมนะครับ ถือว่า พระกริ่งรุ่นนี้นะครับ มวลสารดีพิธีดีนะครับ นี่ครับ ทีมงาน เตรียมเครื่องบวงสรวงนะครับ ถึงเวลาก็จะได้เริ่มพิธีบวงสรวง โอ้มวลสารทุกคน หลายเกจิหลายสำนัก นำมาเรียงมาวางให้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะนำหลอมนะครับ ก็จะ ใกล้พิธีแล้วนะครับ พิธีใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆ อยู่ในรูปเห็นไหม เป็นลักษณะนี้นะครับ พระกริ่งไพรีพินาศนะครับ ทีมงานก็ถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึก ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ
อันนี้เป็นมังสีนะครับผม อันนี้ 72 ตำนานนะครับ เจ็ดตำนาน สองตำนานนะครับ มหายันต์ 120 แผ่นนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นมหายันต์ 70 แผ่นนะฮะ เน้นคงกระพัน อันนี้ของคงกระพัน อันนี้นะ 108 นี่ อันนี้ก็คือตรงเลย ไพรีพินาศมหาปราบป้องกันภัยนะครับ อันนี้คือยันต์ ยันต์ข้าม ยันต์ขาวเลยนะ แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์จารมาให้ อันนี้จากวัดสองปู่ อันนี้จากมหานิยมแคล้วคลาดนะครับ ตามสมัครกันนะฮะ แต่ละอันไม่ธรรมดานะครับผม ครูบานาบาเนี่ย คือใครที่คิดร้ายเนี่ย แม้กระทั่งผีนะ ผียังต้องตายเลย ยันต์ตัวนี้เลย นี่แรงมาก นี่ยันต์แรงมากๆ สายนี้เลยนะครับผม
เริ่มขึ้นแล้วนะครับ พิธีบวงสรวง
วาร คณะสาธุชนทั้งหลายผู้เข้าร่วมกิจพิธีในครั้งนี้ นั้นขอให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อเทอญ Jaya haṃ hori devā jaya brahmā katapuññatā suriya candimā āpo paṭhaviṃ tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo piya sasā saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino namassāya suvatthi hotu.
ซึ่งจะสร้างโดยมูลนิธิ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้รับเชิญ มาร่วมพิธีภายในพระอุโบสถ ได้เข้ามาภายในพระอุโบสถ เถรสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารประธานมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานฝ่ายบรรพชิตได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
เอามวลสารมาให้ มันว่างเพียงแล้วก็เอาคนเข้าไปแค่นั้น เดี๋ยว มีในด้าม ลอยไปดิไป ของโยม ใช่ นี่กะลามหาอุดเลยนะไม่ใช่กะลาตาเดียวนะ ไม่มีนี่คือกะลามหาอุดทำให้โยมก็จะโยมได้ใช้สบาย
หลังเสร็จพิธีนะครับ ใครที่มีริบแบนแล้วก็ หมายเลขนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับจะมาเข้าแถวเพื่อรับแจกตะกรุดนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ บางคนก็ให้ราคากันแล้วนะครับ ขนาดยังไม่แจกนะครับ ราคาเริ่มจะพุ่งแล้ว รับซื้อ ตะกรุดแจกนะครับ เสร็จพิธีก็จะเริ่มแจกนะครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้ บางคนมาแต่เช้ามืดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอก
คนดูเยอะไหม คนดูเยอะยัง ผมไม่ได้โง่ๆดึงออกโดน
ถ้าไปตามมันสุดท้ายตรงซอยทุก
ไม่มีมาเลยแต่ว่าประเด็น ยังขวาเลย
ไม่ต้องเดินมาครับ
คอยไม่ต้องเดินมาพี่ผมทำให้ทีละหน้าตับ ยิ่งเดินมายิ่งมั่ว ยิ่งช้าครับ
นี่ครับหลังจากรับ ตะกรุดแจกมาแล้วนะครับ ก็จะมีบรรดาเซียนนะครับ มารับซื้อถึงที่นะครับ ราคาก็ต่อรองกันนะครับ แล้วแต่ ความพึงพอใจนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ เงินสะพัดครับวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกัน